สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องน้องปะกุ้ง CSN อีกครั้งหนึ่งนะครับ กินอยู่คือธรรมชาตินะครับ วันนี้พูดถึงเรื่องพืชกระท่อมใน EP 5 นะครับ ก่อนที่จะเพาะเมล็ดนะครับ ขอเป็น EP 5 นะครับ พูดถึงเรื่อง 4 ปัจจัยหลัก นะครับ หรือว่าปัจจัย 4 แล้วกันนะครับ ปัจจัย 4 ที่ทำให้พืชกระท่อมมีอัตราการงอกและเจริญเติบโต ได้ดีนะครับ มาดูว่า มีปัจจัยอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ติดตามชมกันนะครับ มาดูที่ปัจจัยแรกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดของการทำให้ เมล็ดกระท่อมงอกนะครับงอกดีนะครับ ถือว่าเป็น 100% นะครับ นี่ดูประมาณนี้นะครับ ปัจจัยแรกนะครับผม ก็คือนะครับ อย่างแรกก็คือ เมล็ดนะครับ เหมือนกับ เป็น EP ที่ 3 ที่ผมคุยไว้นะครับ เมล็ดสำคัญนะครับ อันดับแรกคือการคัดเมล็ดนะครับ เมล็ดต้องเป็นเมล็ดที่ สมบูรณ์นะครับ แล้วก็มีความการ สมบูรณ์นะครับ แล้วก็เหมือนลองกลับไปดูที่ EP 3 นะครับ ว่าวิธีคัดเมล็ดเราต้องคัดอย่างไรนะครับผม ก็นะครับ นี่คือองค์ประกอบปัจจัยที่1นะครับ ถือว่าสำคัญที่สุดนะครับ จำไว้เลยนะครับ ถ้าเริ่มจากเมล็ดไม่ดีก็ ถือว่าเปอร์เซ็นต์ น้อยน้อยที่จะทำให้มันงอกและก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับผม ปัจจัยที่2นะครับ ปัจจัยที่2คือเรื่องของความชื้นนะครับ เพราะนั้น ความชื้นต้องเหมาะสมนะครับ ดีที่สุดต้องไม่ แฉะเกินไปนะครับ และไม่แห้งเกินไปนะครับ ก็จะมีผลอย่างมากต่อการ อัตราการงอกนะครับผมอันนี้เราสังเกตว่าที่ผมทำไว้ก็คือเป็นลักษณะของความชื้น เพราะนั้นเป็นการก็เรียกว่าเพาะแบบระบบปิด เพราะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องของการควบคุมความชื้นนะครับ เพราะตรงนี้ ก็คือระบบปิดมันจะเกิดการควบแน่นนะครับของพืช ก็คือมันคายน้ำนะครับ แต่น้ำไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็เหมือนกับฝน เพราะนั้นมันจะตก ก็คือทำเหมือนกับมีฝนมีน้ำรดอยู่ตลอดนะครับ อันนี้คือปัจจัยที่2นะครับ เรื่องของความชื้นนะครับ เพราะนั้นแปลว่าตรงเนี้ยความชื้นนิ่งมากนะครับ จะไม่แห้งและก็ จะไม่ชื้นจนเกินไปนะครับผมเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูข้างในนะครับ ว่าเขาควบคุม อัตราการชื้นดีแค่ไหนนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต อันนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับนี่คือความชื้นที่อยู่ภายในนะครับผมลอง แกะกล่องออกมาดูนะครับพอดี ถาดนี้มี เขาเรียกว่ามีพื้นที่ที่จะให้ผม ให้ท่านได้ดูว่าการรักษาความชื้น มันอยู่ระดับไหนนะครับผมส่วนกล่องอื่นมันแน่นเกินไปผมก็เลยไม่ได้เปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นี่คือนะครับความชื้น สังเกตว่ามันจะ เปียกนะครับยังเปียกอยู่ตลอดนะครับ นะครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้คือปัจจัยที่2นะครับก็คือเรื่องของความชื้นเพราะนั้นเราต้องควบคุมไม่ได้นะครับ ส่วนท่านที่เพาะระบบเปิดนะครับก็คือ ท่านต้องพยายามรักษาระดับความชื้นก็คืออย่างน้อยก็คือต้องรดน้ำเช้าเย็นนะครับ ครับ ต่อไปเป็นปัจจัยที่3นะครับซึ่งก็ถือว่าสำคัญไม่แพ้กันนะครับองค์ประกอบก็คือแสงนั่นเองนะครับ ระบบแสงที่ต้องให้ก็คือนะครับ1ต้องไม่จ้าเกินไปนะครับ2ก็ไม่ใช่มืดเกินไปนะครับจะมีผลต่อการงอกของพืชเป็นอย่างมากนะครับเพราะนั้นแสงต้องพอดีนะครับก็คือเป็นแสงถ้าเหมาะสมแนะนำก็คือให้เป็นแบบแสงรำไรนะครับเรียกว่าแสงรำไรนิดนึง ก็คือสภาพประมาณนี้นะครับแต่บางท่านก็อยู่ในห้องเลยนะครับในห้องเลย ผมแนะนำว่าขอให้เป็นแบบ ใช้สแลนดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ได้แสงเช้าจากดวงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ ถ้าว่าเราไว้ที่ห้องนะครับเขาก็มีแค่แสงที่ลอดมาจากข้างนอกแค่นั้นนะครับทำให้การสังเคราะห์แสงของเขาเนี่ย มันน้อยนะครับน้อยมากนะครับผมเพราะนั้นก็มีผลต่อการเจริญเติบโตและก็การงอกนะครับผม ปัจจัยที่4นะครับอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือออกซิเจนนะครับ ก็คือต้องมีอากาศเรื่องอากาศนะครับอากาศต้องถ่ายเทได้สะดวกนะครับเพราะนั้นถ้าสังเกตตอนนี้ผมเป็นการเพาะระบบปิดแต่ถามว่ามันปิด 100% ไหมไม่นะครับก็คือผมจะอาศัยของการ ก็เรียกว่าให้มีการแลกเปลี่ยนออกซิเจนเกิดขึ้นนะครับ ก็คือเรา มีการ แง้มนะครับหรือว่าเปิด สมมติผมเปิดระบบนะครับก็อันนี้ ก็คือต้องมีการแง้มไว้สักข้างหนึ่งนะครับเวลา เราเพาะนะครับเพื่อให้ ออกซิเจนสามารถไหลเวียนเข้าไปได้นะครับอันนี้คือปัจจัยที่4นะครับซึ่งจะช่วยให้ อัตราการงอกนี้ ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเร็วขึ้นนะครับ ดีเร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ 4 ปัจจัยนะครับ หรือว่าปัจจัย4แล้วกันนะครับ เป็น4ปัจจัยที่ช่วยนะครับ นอกจาก4ปัจจัยหลักแล้วนะครับ เดี๋ยวมีปัจจัยเสริมอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็มีผลกระทบอยู่บ้างนะครับ อย่างเช่นเรื่องของดินนะครับ ดินผมแนะนำเลยว่าขอเป็นพีทมอสนะครับ พีทมอส อันนี้เป็นดินพีทมอสนะครับ ซึ่ง1เรื่องสารอาหารไม่ต้องกลัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็2รู้สึก มันจะมีการผสมเรื่องของ การเชื้อรานะครับ ส่วนที่ดินปลูก บอกตรงๆว่าไม่แนะนำนะครับ หรือว่าจะเป็นลักษณะของภูมิปัญญาชาวบ้านก็คือเขาจะใช้ก็เรียกว่าดินท้องร่อง เดี๋ยว แต่ดินท้องร่องนะครับ ก็คือความหมายก็คือเหมือนกับ มีคูน้ำนะครับ แล้วก็เราไปเอาดินที่อยู่ ในก้นมันนะครับก้นคูนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนเลนแล้วก็เป็นดินเลน นั่นเป็นลักษณะของ ดินที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ตรงนั้นก็เป็นสารอาหารที่ทำให้อัตราการริ่งงอก ได้ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้คือภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ แต่ว่าสมมุติว่าเราต้องการความ สะดวกนะรวดเร็วนะครับ ผมแนะนำเป็นแบบนี้ แล้วก็มันจะดีกว่าตรงดินที่เป็นเลนตรงว่าหนึ่งเมื่อเลนดินที่เป็นเลนนะครับ ถ้าว่ามันเริ่ม พอเริ่มความชื้นก็เริ่มแห้งนะครับก็จะกลบนะครับ เพราะนั่นเป็นอัตราการแลกเปลี่ยนอากาศไนโตรเจนพวกนี้นะครับ ก็คือเหมือนกับเราไม่ได้พรวนเขานะครับ เพราะว่าเราพรวนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ลักษณะของการพรวนดินนะครับ ก็ผมเลยแนะนำให้เป็นพีทมอสนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการไหลของอากาศได้ดีนะครับ แล้วก็เวลาการแยกนะครับ มันจะง่ายต่อเรานั่นเองนะครับ สรุป 4 ปัจจัยหลักนะครับ ก็คือ 1 เมล็ดนะครับ ต้องสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ต้องคัดสายพันธุ์เมล็ดไปย้อนไปดู EP 3 ของผมนะครับ แล้วก็ 2 นะครับ ก็คือเรื่องของความชื้นนะครับ ควบคุมไม่ได้ตามที่ผมแจ้งไปนะครับ ก็คืออย่าแฉะเกินไป แล้วก็อย่าแห้งจนเกินไปนะครับ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือเรื่องของ แสงนะครับ ต้องเป็นแสงจ้าแดดแรงก็จุดจบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าว่ามืดเกินไปก็ ยัง มันยังไงไม่งอกนะครับ งอกยากนะครับ อาจจะงอกนะครับ แล้วก็ตัวที่ 4 นะครับ ก็คือ อากาศนะครับ ก็คือออกซิเจนนะครับ ยังไงก็ต้องให้มีการแลกเปลี่ยนออกซิเจนนะครับ ถึงจะได้ผลที่สุดนะครับ 4 ปัจจัยหลักนะครับ อย่าลืมนะครับ แต่ปัจจัยเสริมก็คือ เรื่องดินเพาะนะครับ แล้วก็การรดน้ำการดูแลรักษานะครับ ก็มีหลายๆปัจจัยนะครับ 4 ปัจจัยหลักอย่าลืมนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ พูดถึง ปัจจัย4ปัจจัยนะครับ ที่มีผลต่อการ ทำให้อัตราการงอกก็เร่งงอกได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้น หรือว่าอัตรางอกได้ดีนะครับ บางคนก็ซื้อไปมันไม่งอกเป็นเพราะมีหลายสาเหตุนะครับ แต่ว่านี่ถ้าควบคุม4ปัจจัยนี้ได้นะครับ ยังไงก็งอกนะครับ งอก 100% ไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวต้องลองทำดูได้นะครับ ลองทดสอบดูได้นะครับ ก็คือเหมือนที่ผมบอกนะครับ ต้องควบคุมทุกอย่าง4ปัจจัยนี้นะครับ ควบคุมไม่ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา แนะวิธีการเพาะนะครับ เพาะว่า วิธีการเพาะเราใช้วัสดุอะไรใช้อุปกรณ์อะไรมั่งนะครับ แล้วก็ต้องดูแลยังไงนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ ในรูปแบบของตัวสินค้านะครับ เรามีตั้งแต่เมล็ดนะครับ เมล็ดแล้วก็เป็น อันนี้คือ ส่วนที่ กล่องเพาะนะครับก็คือเพาะเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ท่านเอาไปแยกเอาเองนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นถาด ที่แยกลงถาดหลุม105หลุมแล้ว แล้วก็จะเป็น ต้นพันธุ์ที่ลงถุงชำนะครับ ถ้าสนใจสินค้านะครับ ติดต่อมาได้ที่เพจนะครับ ก็ ตรงนี้เลยครับ เพจตรงนี้เลยนะครับ กระท่อมก้านแดงหนองผักบุ้งพัทลุงนะครับ หรือติดต่อเบอร์ 0840696187 นะครับ 0840696187 นะครับ ผมเจศักดิ์เมืองแก้วนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ายังไงก็ถ้าชอบนะครับ ถ้าถูกใจก็รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ช่วยกดติดตามกด Subscribe นะครับ เดี๋ยว ผมอัพคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนถึงท่านนะครับ จะได้ไม่พลาดในแต่ละช่วงนะครับ ส่วนเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะเป็นการเพาะนะครับ ผมพยายามที่จะเร่ง การทำคลิปให้ได้เร็วนะครับ เพื่อให้ทุกท่านที่ติดตามอยู่ ได้ทำได้นะครับ แต่ตอนนี้พอดีมันมีช่วงของการ ต้องเร่งส่งของให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะเร่งให้เร็วที่สุดนะครับ ผมอย่าลืมติดตามกันนะครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ ติดตามชม สาระนะครับ จากช่องหนองผักบุ้ง Channel นะครับ ผมก็คือผมจะทำเกี่ยวกับการกิน การอยู่กับธรรมชาติแบบนี้แหละครับ ก็คือจะพาไปอาจจะมีเที่ยวแต่ว่าที่เป็นแหล่งที่เป็นธรรมชาตินะครับ ก็คือ เป็นบ้านๆนะครับ เป็นวิถีบ้านๆก็คือสไตล์เราชอบในลักษณะนี้นะครับ ยังไงก็วันนี้ขอขอบคุณมากนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ การแรงแรงคนเดียวนี่ของจริง